สวัสดีครับ วันนี้มาเจอช่องร้านพระ .com นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมพามาที่วัดเกาะบกนะครับตำบลควนรูนะครับอำเภอรัตภูมินะครับ จังหวัดสงขลานะครับ บรรยากาศดีนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ก่อนนะครับ วัดเกาะบกนะครับตำบลควนรูนะครับอำเภอรัตภูมิครับ จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้พามาถ่ายบรรยากาศในวัดกันนะครับ ช่องร้านพระ .com นะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ ที่สนับสนุนในการเดินทางนะครับ บรรยากาศดีนะครับสำหรับนะครับท่านไหนที่ต้องการสั่งเครื่องดื่มนะครับ หรือจะเป็นน้ำดื่มนะครับ ของห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยนะครับ สมรภูมินักสู้นะครับ สามารถติดต่อนะครับ 061 ครับ 998 นะครับ 1932 นะครับ วันนี้มาที่วัดเกาะบกนะครับ นี่จะเป็นป่าไผ่นะครับ ต้นไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ลมดีนะครับ ดูนะครับ ใบลมพัดบรรยากาศดีมากนะครับ ลมเย็นมากเลยครับ วันนี้ท้องฟ้าก็อากาศแจ่มใสดีนะครับ วันนี้ไม่มืดนะครับ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ช่องร้านพระ .com มันด้วยนะครับ แล้วจะมีศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตของวัดเกาะบกด้วยนะครับ จะเป็นกศนนะครับอำเภอรัตภูมินะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นกศนอำเภอรัตภูมินะครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ตลอดชีวิตนะครับ วัดเกาะบกนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ เราจะมีแอดมินนะครับ ตอบอยู่นะครับ ท่านใดก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ให้ช่องเราไปถ่ายที่ไหนนะครับ ก็พูดคุยกันได้เลยนะครับ เราจะพาไปถ่ายนะครับ และต้องฝากนะครับ ติดตามนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้ด้วยนะครับ จะเป็นน้ำดื่มยอดนักสู้นะครับ กินแล้วมีพลังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 061 ครับ 998 1932 นะครับ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มบริสุทธิ์ทำเพื่อคนไทยนะครับ น้ำดื่มแบ็คเทิลไทยครับทำมาเพื่อคนไทยนะครับ น้ำดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ ใครที่ท้อนะครับ กินน้ำดื่มแล้วนะครับ จะมีพลังสู้ขึ้นมาเลยนะครับ อย่าไปท้อนะครับ อย่าไปท้อนะครับ น้ำดื่มแบ็คเทิลไทยนะครับทำมาเพื่อคนไทยนะครับ น้ำดื่มสะอาดนะครับ น้ำดื่มแบ็คเทิลไทยครับ ท่านไหนที่ดื่มนะครับ ต้องดื่มน้ำดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ ต้องดื่มน้ำดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ กินแล้วสดชื่นมีพลังนะครับ วันนี้นะครับมาถ่ายที่วัดเกาะบกนะครับตำบลควนรูนะครับอำเภอรัตภูมินะครับ จังหวัดสงขลาครับ สำหรับนะครับท่านไหนนะครับที่ต้องการเช่าพระเครื่องนะครับ พระบูชานะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ สามารถนะครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้เลยนะครับ 065 ครับ 647 1377 นะครับ 065 ครับ 647 นะครับ 1377 นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ มีพระเครื่องให้เช่าบูชานะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ มีน้อยหายากนะครับ เหรียญเรามีน้อยนะครับ หรือจะเป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อว่านนะครับ เรามีครบนะครับ ท่านใดติดต่อมาครับ ใครติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ สนับสนุนนะครับในการเดินทางมานะครับ ค่ากินนะครับ ค่าเที่ยวนะครับ ค่าน้ำมันรถนะครับแบ็คเทิลไทยครับต้องยกให้แบ็คเทิลไทยนะครับ ท่านใดที่ต้องการดื่มน้ำดื่มนะครับ หรือจะเป็นเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้ครับ กินแล้วฮึดแล้วสู้นะครับทำมาเพื่อคนไทยนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ต่อๆไปนะครับ แล้วก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ที่ช่องร้านพระ .com นะครับ ได้ลงไปนะครับ เราจะทยอยลงไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ หรืออาจจะวันสองวันลงครั้งนะครับ คอยติดตามได้เลยนะครับ ว่าเราจะไปถ่ายที่วัดไหนนะครับ หรือไปสถานที่ไหนๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ให้ไปที่ไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับ นี่จะเป็นทางเข้านะครับ มาทางแยกคูหารัตภูมินะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางควนเนียงนะครับ ก็จะเจอนะครับสำหรับคนที่ชอบกอไผ่นะครับ ชอบนอนเล่นนะครับ ลมเย็นๆนะครับ อากาศดีสบายนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อาคารสีฟ้าก็สวยนะครับ ต้นไผ่แล้วสบายตาครับ เงียบนะครับ ลืมพาเสือมานอนเล่นนะครับ วันนี้ว่าจะมาโปรโมท น้ำดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ วันนี้ก็ตั้งใจนะครับแบ็คเทิลไทยนะครับเขาสนับสนุนมานะครับ ตั้งใจเอาน้ำมาถวายพระนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอพระสักรูปเลยนะครับ เขาน่าจะมีกิจนิมนต์นะครับ ว่าผมว่าจะรอพระนะครับ จะถวายน้ำดื่มนะครับ ของแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับทำมาเพื่อคนไทยนะครับ สำหรับนะครับท่านไหนมีงานมีการนะครับ หรือจะเป็นงานแต่งงานบวชนะครับ พิธีต่างๆนะครับ ทุกเทศกาลนะครับ ไม่ว่าจะสงกรานต์นะครับ ปีใหม่นะครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ จัดสรรปาร์ตี้ฉลองนะครับ ขึ้นตำแหน่งนะครับ ต่างๆนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ 061 ครับ 998 นะครับ 1932 นะครับ น้ำดื่มแบ็คเทิลไทยทำมาเพื่อคนไทยนะครับ สมรภูมินักสู้นะครับ กินแล้วยกนิ้วนะครับ กินแล้วฮึดเลยครับ ใครที่ท้อนะครับ ก็กินน้ำดื่มแบ็คเทิลไทยได้เลยนะครับ รู้สึกจะมีพลังชีวิตขึ้นมาเลยนะครับ น้ำดื่มสะอาดนะครับ กินแล้วสดชื่นจริงๆครับ ท่านใดนะครับ ยังไม่ลองก็สัมผัสได้นะครับ เราจะส่งทั่วประเทศนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังโปรโมทให้อยู่นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับท่านไหนที่ต้องการนะครับ เช่าพระเครื่องนะครับ พระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถนะครับติดต่อนะครับร้านพระ .com ได้เลยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับร้านพระ .com ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ เข้าไปใน Google นะครับ เว็บไซต์ร้านพระ .com มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พามาเดินเล่นนะครับ ที่วัดเกาะบกนะครับตำบลควนรูนะครับอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับทุกท่านครับ ไม่รู้จะเดินวนไปไหนนะครับ ก็เดินถ่ายเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับขี้เกียจนั่งนิ่งๆครับ เดี๋ยวจะได้ชมบรรยากาศนะครับ นั่งดูเพลินๆกันไปนะครับ สำหรับนะครับท่านไหนนะครับที่ อยากให้ไปถ่ายที่ไหนนะครับ สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ แนะนำแบ็คเทิลไทยมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสนอแบ็คเทิลไทยนะครับว่ามีเพื่อนๆ FC นะครับของช่องร้านพระ .com นะครับสนับสนุนให้ ติดต่อให้ไปถ่ายทำที่ตรงไหนนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ช่องร้านพระ .com นะครับ สามารถไปถ่ายให้ท่านได้ทุกที่เลยนะครับ ขอให้ท่านติดตามนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ช่องร้านพระ .com ไว้เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอฝากอีกช่องครับ ช่อง Battle Thai Channel นะครับ Battle Thai Channel นะครับ จะเป็นช่องน้ำดื่มของเขานะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ สามารถเข้าไปกดแชร์กดไลค์นะครับ เดี๋ยวผมค่อยแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ช่อง Battle Thai Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พามาเที่ยวนะครับ ที่วัดเกาะบกนะครับ นั่งเล่นธรรมชาติสุดๆเลยครับเนี่ยเป็นกอไผ่นะครับกอไผ่ ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับช่องร้านพระ .com นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านไหนที่ต้องการเช่าพระนะครับ เช่าพระบูชานะครับ อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ065ครับ647137นะครับ สวัสดีครับ